สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมนายนัท ที GAMER กับเกม Free Fire นะครับผมผมจะมาลองเปิดใจเล่นดูนะครับผมว่าเอาทำไมเสียงดังจังผมจะมาลองเปิดใจเล่นดูนะครับผมว่าจากแต่ก่อนตอนนี้ผมมีดราม่านะฮะกับตอนนี้เป็นยังไงผมจะลองเปิดใจนะลบทุกความ ประมาทสบประมาทออกนะครับผมโอเคเดี๋ยวรอกูรูแป๊บนึง อืมมันเล่นยังไงวะ เป็นมันไม่มันไม่คล้าย พับจี เลยวะ โอ้ my god What the hell ภาพก็ก็ใช้ได้นะ ก็ภาพสวยนะ อืมมันก็สวยอะ ทำ engine มันใช้ engine เดียวกันกับอันนี้ป่าวะ Unity เพราะอะไรดูมันน่าจะใช่ เอ้าทำไมมันอยู่อาวุธเองอัตโนมัติเนี่ย อ๋อ โอเค โอเค อืม อันนี้อะไรคือเครื่องร่อน เครื่องร่อนมาใช้ยังไงวะ แล้วอะไรคือเครื่องร่อน อ๋อ อ๋อไม่ได้ อ๋อ <laughs> ต้องศึกษาใหม่หมดเลยทำไมมันแปลกกว่าอันเดิมวะ แล้วอะไรคือไอบอล อืม คนอื่นก็อ้าวคนใหม่คนอื่นก็ไปดูอยู่ตรงนั้นนะ อะไรวะ งงไปหมดเลย อะไรคือ ไม่สามารถใช้บนอาคารได้คืออะไรวะ งง โอเค อันนี้คือปืน เฮ้ย มี มี เอ็ม หกสิบ ด้วย เยสเค เอ้ย สเก็ตบอร์ด โอ้โห อะไร ไปนั่นไง ใช่ปะ ใช่เสียงพ่อปะ อุ้ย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  ไอ้ชีวิตตอนนี้หลบก่อนเออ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 คุณน็อก ทำไมการช้าจังเลยเนี่ย อะไรวะ ทำไม ศูนย์เล็งปืนมันเป็นอย่างนั้นนะ มันแตกแบบแตกไอ้เนี่ยเลยอะ นี่ นี่กูตก <laughs> โอ้ my god โอเคเราเราเราจะลบความสบประมาทโอเค อ่ะตั้งใจเล่น แล้วกูจะตั้งใจเล่นไงกูตายแล้ว โอ้ย โอ้ย เอือ คืออะไรตะกี้นี้ โอเคเอาใหม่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 
บอกให้ปิดไมค์ใช่ไหม
ใจเย็นๆ
ก็ปิดแล้วอ่ะ
ปิดแล้วมันพูดได้ไง
เฮ้ยอะไรวะ
ปิด
ปิดเสียงเหรอ
คือผมไม่สามารถเปิดพูดได้นะถ้าเกิดเปิดปุ๊บระบบการอัดจะถูกตัดทันทีเลยนะ
ไมค์ เมื่อกี้ปิดแล้วอ่ะ
งั้นผมจะกลายเป็นคนใบ้ เอาคุณเป็นลีดแล้วเป็นลีดตอนไหนวะอะไรคือลีด Help
ใครเป็นลิง
Help me please
ดัง
มันก็ มันก็ใช้ได้ ภาพสวยขึ้นแล้วแต่กูอะแต่มัน <laughs> โอเคโอเคโอเคเราจะไม่พูดโอเค เล่นเล่นคือเล่นมีคน request มาให้เล่นอ่ะเราก็ต้องเล่นเปิดใจด้วย
หอมพี่หอมแย่งแย่งปืนหนูนะ เขาหอมแย่งเป็นหนูพี่หอมออกไปเลย
เสียงยังเด็กอยู่เลย
ผมแย่งปืนหนู
โอเค
ก็อย่าตามมาสิ
อ่ะ ก็เหยียดตามมาสิเหยียดเค
ปืนไม่
โอ้โห
ยังไง
นี่กู
ไปข้างบนนู่น
มีการสั่งด้วย
แย่งเขาอยู่
เอาเข้าไป ไอ้ปืนนี่คืออะไร
เฮ้ยไม่เก้าเลือด
อ๋อปืนติดตัวเวลาลงมาเหรอ
เจอไงเจอไอ้วอ
คาตานะ
เจอไอ้วอ ผมก็เจอไอ้วออยู่ นี่ไง
ลูกซอง
บอด ระเบิดเลยครับตอนนี้ เดินอีกแล้ว
ไอ้นี่คือไอบอลใช่ไหมมันใช้ยังไงวะ อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
เฮ้ยโดนลุมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยโอ้โห
เลิกเลิกใช้ยังไงวะ
หนีไปข้าวหนีไป
อ่ะ คลิกเพื่อเปลี่ยนอ๋อ
มันสู้ไม่ได้มันมาเป็นที่
โอเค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  What the hell อ้าวตายหมดเลย อะไรวะเนี่ย อ้าว เกลี้ยง อุ้ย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 หลบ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  อุ้ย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 
ดู ห้อมห้อมห้อมมาดูห้อมดูนะ
อืม ระบบพิธีกระสุนเหี้ยมากเลย พิธีกระสุนเหี้ยมาก
หนูยุ้ยแก้โคตรคน
นี่คือการหนี
อันนี้ไม่ต้องตกใจนะไอ้ skin ตัวเนี้ยพอดีว่าเปิดแล้วได้ไง เมื่อก่อนนู่น ตอนเล่นใหม่ๆ
เฮ้ยเสียงว่า
นี่ไงเข้าเพลงงานได้เลยอ่ะ
โอ้ยอักอัก
ที่เขาจะวิ่งเร็วก่อน
หรือการต้อง
โอเค เปลี่ยนได้ไหมเนี่ย เปลี่ยนเป็นอักเออ ปืนพลาสมา <laughs> พลาสมา เฮ้ย what the hell กินยายัง มันทะเลทรายที่แถมฟรีมาจากอันนี้นี่หว่า ในในในหน้าในโปรแกรม Unreal อ่ะ สังเกตดีดีดีดินไอ้ดินทรายอ่ะ สังเกตดูดีๆ เนี่ยชัดเลยถ้าใครเคยใช้โปรแกรม Unreal Engine นะ
จะตาย เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ตายยังไงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ อ๋อ แค่นี้ อืม โอเค พอได้ พอได้ ทำไมคนเขาฮิตกันวะ Free Fire เนี่ย ทำไมเขาไม่ไปเล่น พับจี เอ้า ทุกคนตายหมด ยกเว้นกู <laughs> เหี้ยแล้ว โอเค มันยังไงน่ะ ตอนนี้เราอยู่ตรงกลางใช่ไหม โอเค โอเค อ๋อ กดวิ่งอย่างนี้ โอเค <laughs> โอเค มีคน request มาเราก็ต้องทำนะครับ คุณผู้ชม What เสียงอะไร เสียงอะไร ที่จริงจะมีคนมาเล่นด้วยนะ แต่เขาไม่มา เขาบอกเขาจะมาสอนแต่เขาไม่มา ต้องลงภาคสนามเองเลย ว่าทำไมมันกระตุกอย่างเงี้ยเนี่ย โทรศัพท์กูก็ไม่ใช่ถูกถูกนะ ทำไมเล่น Free Fire กระตุกวะ เอ้ย อันนี้คือคนหรือบอทวะ เอ้ยเอ้ย เอ้า What เอ้าเชี่ยคน ชื่ออะไรกัน โอเค แล้วเราต้องลงไหนเนี่ย อ๋อ มีห้าสิบคนเหรอ โอเค ยังมีอะไรที่กูยังไม่รู้อีกไหม ใครเป็นลีดแล้วลีดเป็นใคร โอเค ไป อืม อือหือ texture นี่มัน ไอ texture ฟรีใน Unreal Engine นี่หว่า ชัดเจนนะ โอเค อู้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 วิ่งวิ่งสิลูกวิ่งวิ่ง โอเค วิ่งวิ่งวิ่งเรียบร้อย คนนอกกูจะไม่มีวัน กูจะต้องได้ที่หนึ่งใช่ปะ เฮ้ย ปืน ปืน โอ้ย ไปไปไปเราจะไปช่วยเพื่อน เฮ้ย โอ้โห พิธีกระสุน สุดยอด อุ้ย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 เจ็บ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  เจ็บมากมาก อุ้ย อืมอืมอืม เอื้อ โอเค ใครเป็น lead lead เป็นใครเอากูเป็น lead อีกแล้ว เชียร์ลีดเดอร์สามสี่เอากระโดด ดิ่งพระสุธา โอเค นี่เราไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยนะครับคุณผู้ชม ควบคุมได้แค่เนี้ย แล้ว แม่งแตกต่างกันจริงๆ แต่ก็พัฒนาขึ้นนะ จากสมัยก่อน แต่ผมชอบเวอร์ชันก่อนมากกว่า มากกว่าเวอร์ชันแรกๆอะ มันถึงภาพจะไม่สวยแต่ความเขาเรียกความ real ความสมจริงอะ สมัยนั้นมันยังอยู่อะ เออ แต่สมัยนี้มันต่างกันมากเลยอะ อันนี้คืออะไร ฮะ อันนี้คืออะไร อะไรวะตะกี้นี้ กูยังงงอยู่เลย โอเคครับ อุ้ย เอ็ม หกสิบ มา จะเป็น Rambo ใช้ดีเปล่า เดี๋ยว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 นะ เดี๋ยวนะ อันนี้มันเป็นศูนย์หยาบ ขอ ผมขอตัดภาพมันที่ พับจี นะครับ <coughs> ศูนย์หยาบเนี่ย มันต้องควรเป็นอย่างนี้ เราเล็งมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แต่สิ่งที่ Free Fire ให้คือเป็นแบบ Red Dot เลยใช่ไหมล่ะ นี่คือถ้าเล็งศูนย์หยาบต้องเป็นอย่างนี้นะ นี่ ต้องเป็นอย่างนี้ศูนย์หยาบ อ่า โอเค เข้าใจกันนะ โอเค ไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมเล็งมันเป็น Red Dot วะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ศูนย์ตก ศูนย์หยาบ Red Dot เออ อะไรวะเนี่ย เออ เออ อะไรอย่าคิดมาก อย่าคิดมาก อย่าคิดมาก ความสมจริงไม่มีจริงๆ อะ เออ อันนี้ อันนี้ อันนี้เหมือนไอ้นี่ดี แทมโบลีนใน พับจี อะ เปลี่ยนเป็นแทมโบลีนเป็นยางรถ โอเค ไปเรื่อยๆ โอเค เรื่องระบบฟิสิกส์ถือว่าดีดีดีทำมาดี ยังทำมาดีอยู่ แล้วไอ้สัญลักษณ์ตรงนี้มันคืออะไรวะ โอเค สไตล์เขา <laughs> ผมไม่ได้เกลียดนะ ผมไม่ได้เกลียดนะ ผมพูดเล่นๆ ผมไม่ได้เกลียดเกมนี้นะ ผม เออ ผมปลงแล้ว แต่ว่าผมจะปรับความเข้าใจไงว่าทำไมเขานิยมกันจังเลยเกมนี้ ผมจะพยายามลากสังขารให้ยุให้ถึงที่หนึ่งให้ได้นะ ตานี้ เปลี่ยน โอเค อันนี้ เอ็ม พี เก้าสิบ เฮ้ย พี เก้าสิบ ใช่ อันนี้กระสุน เอ็ม พี ไฟว์ เก้า มม อ่ะ เก้า มม เอ็ม พี ไฟว์ สามารถใส่กระสุน ถ้าเรื่องจริง เอ็ม พี ไฟว์ จะสามารถใส่กระสุนทั้ง สี่จุดห้า และ เก้า มม ได้ ถ้าตามเรื่องเกมมันก็จะแยกรุ่นไป ไม่ได้ ไม่ได้หมายความว่า เอ็ม พี ไฟว์ จะสามารถใส่ได้ทั้งสองลูกในอันเดียว ก็ต้องไปเปลี่ยนระบบลูกเลื่อนลำกล้องอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรื่องจริงนะ อ่า แต่นี่เขาใช้รวมกันเลยอะ แต่ไม่รู้ว่าเขานับกันยังไงนะ กระสุนในเกมนี้ ถ้าเป็นใน พับจี มันจะแยกเพศกับประเภทกระสุนเลย เก้า มม สี่จุดห้า สิบสอง เกต แล้วก็ ห้าจุดห้าหก เจ็ดจุดหกสอง อะไรอย่างเงี้ย ลูกแมกนัมก็แยกไปด้วย อันนี้ไม่รู้เขาแยกหรือเปล่านะ อุ๊ย กระสุนสไนเปอร์ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ลูกอะไรวะ ลูกกระสุน เอช จี เอช จี คืออะไร ลูกนี้มีลูกกระสุน เอช จี ด้วยเหรอวะ โอเค ขอสไนเปอร์ ไม่เอา เรากลดีกว่า เออ เอามามามาเราก็อยากรู้เหมือนกัน sniper มันเป็นยังไงวะ เอามาได้เปลี่ยนจาก อันนี้ มันต้องยังไงวะ อ๋อ ต้องก้ม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ่า แล้วเข้าไปที่กระเป๋าใช่ไหม อ่า แล้วทิ้งลูก เอส เอ็ม จี มัน อ้าว มันไม่ได้แยกประเภท อุ๊ย แล้ว อุ๊ย อุ๊ย ตะกี้นี่กดผิดนะฮะ อุ๊ย แย่แล้ว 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 ต้อง ต้องมือเปล่าใช่ไหม โอเค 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 เร็วขึ้น เร็วขึ้น โอเค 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 ไป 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 จะทันวงไหมเนี่ย อุ๊ย ตรง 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 ตรงนี้ โอเค อึด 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 โอเค รอด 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 เดี๋ยวนะ นั่นรถใช่ไหม อ๋อ ไอ้สเก็ตบอร์ด ตอนนั้นนี่ ตอน ตอนแรกที่เราใช้นี่ โอเค เฮ้ย เดี๋ยว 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 มีหมาด้วย อ๋อ ระบบสัตว์เลี้ยง ถ้าใน พับจี ก็น่าจะมีนกนะ ใน พับจี เป็นนก นกจะเกาะอะไร คือเรา เราไม่มีระบบมุมกล้องเล็งมองไปทางอื่นได้ใช่ไหม โอเค โอเค <laughs> เริ่ม เริ่มศึกษาไปเรื่อยๆโอเค ปีนกำแพงได้ไหม ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยว นี่คืออะไร What is that นั่ง แค่นี้ โอเค ไป วิ่งต่อ ตอนนี้เหลือเท่าไหร่เนี่ย สิบแปดคน สังหารศูนย์ สวย เดี๋ยว เสียงอะไร อ๋อ Red Zone Red Zone นี้จะเป็นอะไร
มึงว่าทำไมนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะ อุ้ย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  เออมายังไงเนี่ย โอ้ย โอ้ย ในบ้านชัวเอื้อเอื้อเรียบร้อย ก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมก็ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าถ้าจะให้ที่หนึ่งก็คงจะยากนะครับผมเพราะว่าหนึ่งแล้วผมติดนิสัยมาจาก พับจี นะฮะก็คือแบบความสมจริงอะไรอย่างเงี้ยไงก็อาจจะฉันก็อาจจะปรับตัวเข้าเกมนี้ไม่ได้ไงก็ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ